มาแล้วโอ้โหเยอะเยอะ
Little buying time, little hand, you know, just want to chill.
จริง เชี่ยยาโอ้โห นั่นคือทางที่เราจากมา
Okay, well, it is really dark.
โอเค เยี่ยม มันมืดมากจริงๆเลยนะเนี่ย เชี่ยเราจะลงไปยังไงวะน่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
Oh, sweet. Hope it has some juice left.
โอ้โหไฟฉายว่ะครับเปิดไงวะ อ๋อมันสลับได้ว่าจะถือยังไงอย่างงี้ใช่ไหม ถืออย่างนี้ดีกว่า
Nice.
โอเคผมว่าอย่างนี้น่าจะถนัดกว่านะถ้าเกิดผมเปลี่ยนไปถืออย่างนี้ได้วะ เนี้ยอย่างนี้ได้ปะแต่มือมันจะดูแปลกๆใช่ปะ ไม่ได้ครับเพราะว่า เราต้องเปลี่ยนไปไอ้นี่ด้วยเปลี่ยนไปแบบ ยังไงอะ หยิบของอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยอย่างการหยิบกระสุนนะฮะ โอเคกระสุน249นัดอย่างน้อยเกมก็ยังใจดีโอ้ยข้างในมันมืดมากจริงๆอะเราไม่ค่อยเห็นอะไรเลยฮะ เราเข้าไปใกล้ๆยิงมันก่อน ยิงอย่างยากบอกเลย ยิงอย่างยาก โอเค เราถือไฟฉายไงดีวะเนี่ย ถืออย่างนี้ยิ่งยากเลยเนี่ยเห็นปะถ้าเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดผมถืออย่างเงี้ย มันแบบถือไม่ค่อยถนัดเห็นปะ นะ แล้วผมจะเดินยากมากด้วยนะ เพราะงั้นก็ถือแบบนี้แหละดีละ
Generator.
เฮ้ย
Nice.
เหมือนว่าจะเป็นตัวปั่นไฟนะครับน่าจะยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
Maybe it still works.
ไหนกูต้องทำยังไง กดเหรอ
A recoil starter.
ไม่เห็นเพิ่มเลยวะ
I should probably pull the rope.
ด้านซ้ายด้านขวา Do not open ห้ามเปิดอ้าวอีห่า กูจะเปิดทำไมอะ
Don't open, huh? Yeah, you probably got a reason for that, but
อย่าเปิด เหรอ ทำไมมัน มีเหตุคือมันก็มีเหตุผลอยู่หรอกแต่ว่า
you can't tell me what to do.
ห้ามกูไม่ได้หรอกพระเอกมันว่าอย่างนั้นนะฮะ Need a key ว่ะมันต้องการกุญแจว่ะแถวนี้มืดไปหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมผมกลัวมากบอกเลยนี่ขาสั่นเลยเนี่ย สรุปไอ้เครื่องนี้มันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยใช่ปะเฮ้ยได้ดิวะ ใช่ปะต้องทำได้ดิ อ๋อต้องดึงอย่างนี้นะครับต้องดึงยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ย
Nice. That is way better.
โอเค เยี่ยมไฟเปิดแล้วครับผม โอเค เครื่องปั่นไฟใช้งานได้นะครับ แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไร
Step right up, step right up. If you look to your left, ladies and gentlemen, you will see,
โหแล้วมีทางเข้าไปข้างในอีกอย่างลึกอ่ะ อยากเข้าไป สำรวจในนั้นจัง
old stuff. Ladies and gentlemen, what do we have here?
มีประตูให้เข้าไหม
Some more old stuff.
เอ้ยมีปืนลูกโม่อีกแล้วเชียร์ลูกโม่
Oh,
คู่ใครจะใช้อ่ะแล้วนี่คือปืนอะไรวะเนี่ย
now that gun looks kind of nice. Check it out.
นี่ปืนช็อตกันเหรอ
Oh, it's what they say in case of emergency.
ไม่ใช่ปลอกแขน เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เชียร์กระสุนหมดเหรอเอ้ยเกือบแล้วอีห่าถอยไปตั้งหลักก่อน ใจเย็นนะอย่าพึ่งนะเพื่อนนะด้านหลังไม่มานะโหเสียวจังเลย เออ อย่าออกมึงอย่าออกมาอีเจ๊มึงทำไมเนี่ยโอ้โหใส่หมวกแล้วยิงขาก่อนถ้าใส่หมวกนี้ต้องยิงขาก่อนครับอันดับแรกแล้วยิงตัวให้ตาย โอเคน่าจะเดียงอะเดียงกันนะโอเค เอาเลยครับ น่ากลัวนะครับมันน่ากลัวมากเลยที่มืดแบบนี้ เชี่ย ไม่โดนหัววะ ศูนย์เล็งมึงเบี้ยวนึงไงเนี่ย กระสุนเป็นวงกลมอย่างนี้แสดงว่ายังยิงไม่หมดเราเก็บเข้าตัวได้นะครับ คือเกมนี้มันค่อนข้างสมจริงอย่างหนึ่งก็คือ magazine น่ะมันจะตามความจริงแล้วโอ้โหเชี่ยซ้ายหรือขวาวะเนี่ย อ่านว่าซ้ายก่อนแล้วกัน เชี่ยน่ากลัวหาย เสียงซอมบี้ก็ดังออกมาจากถ้ำ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไฟฉายอย่าดับนะเว้ย ไม่กล้าเดินเลยกูเอาวะ ลองเดินหน้าต่อไปครับเพื่อเล่นเกมให้จบนะฮะ ตรงนี้ดูเหมือนจะมีบันได ทางนู้นเรายังไม่ได้สำรวจเลยอาจจะมีกระสุนก็ได้แวะไปดูก่อนแล้วกัน
Looks like people set up camp here.
อ๋อเอ้ยนี่ไงมีซอมบี้หนึ่ง ตัว
Let's see if they left anything useful.
เชี่ย แอบอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวดีแล้วเราไม่เดินขวาเราเดินซ้ายนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนอันดับแรก ต้องหาเครื่องปั่นไฟอะตอนเนี้ยหน้ากากอะไรเนี่ยหน้ากากสีแดง โหมันมืดมากนะท่านผู้ชมมันมืดแบบมืดจนน่ากลัว เชี่ยถ้าเล่นจริงๆคือแบบหลอนอะบอกให้ แม่งยิ่งกว่าเกมผีอีกมั้งเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชม เก็บกระสุนเท่าที่เราจะเก็บได้ตรงนี้มีเก๊ะอยากจะสำรวจจังเลย นะ อาจจะมีกุญแจซ่อนอยู่ไงต้องดู เก็บกระสุนก่อน ที่พื้นอะไรตกอะเชี่ยไฟฉายอย่าดับดิวะ โอเค ตู้นี้ไม่มีอะไรอันนี้หมวกนะฮะ โอเคทางนี้มันตันอะมีกระสุนซ่อนอยู่เก็บได้ปะ กระสุนเราเต็มแล้วนะครับอ๋อนี่ไงโถเอ้ยกุญแจเจอแล้ว ผมนึกว่าบันได
Check it out, a key.
โอเค
I bet this opens up that door that says do not open.
เฮียขา กลับเสียงผีมา
Lucky me.
ด้านขวาเนี่ย ชิบหายทางไหนวะเนี่ยโอ้โหจากไหนวะโอ้โหโอ้โหเยี่ยเยี่ยโอ้โหโอ้โห เชี่ยเชี่ยเดี๋ยวใจเย็นดิ ด้านซ้ายก็มาอีก โอ้โห เอ้ย เชี่ยเลือดกูเหลือเท่าไหร่เนี่ย79โอเค โอเคเราเก็บกุญแจได้แล้วนะครับผมก็หาทางขึ้นตั้งนานเห็นมันแบบเสียงมันอยู่ข้างบนก็นึกว่ามีทางขึ้นโถเอ้ย โอเคเราเจอกุญแจแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะเอากุญแจไปเปิดตรงนั้นกัน reload magazine รอเลย โอเคเรามีกระสุนปืนกลอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องปั่นไฟปั่นเสร็จแล้ว เอาแล้วท่านผู้ชม ใส่กุญแจกันเถอะ แล้วเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับข้างในมีใครไหมฮัลโหล มืดมากบอกเลยโคตรมืดอ่ะ เอาเลยครับ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟอีกที่หนึ่งหวังว่าน่าจะช่วยได้เดี๋ยวเรายิงไอเชี่ยนี้ก่อน โอเคหัวแตก เอาละปั่นไฟกันเถอะ สว่างกว่านี้หน่อยได้ไหม ด้านหลังไม่มีใครมานะ โอเค ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีทางไปนะครับ เดินเข้าไปข้างหน้าโอ้โหโอ้โหใจเย็นดิเจ๊ เชี่ย โอ้โหมีออกมาจากไม้ด้วย โอ้ย
Flooring has collapsed. That's a problem.
ทางมันพังแล้วอ่ะเราจะไปยังไงวะน่ะ เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยเดี๋ยวทางนี้มันมีเนี่ยมันมีทางไปมันต้องใช้ระเบิดตรงนี้เว้ยเอาระเบิดมาดิ เอ๊ะเราถอยไปหน่อยแล้วกันนะถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย โยนระเบิดไปแล้ว เปียง surprise motherfucker
Well, I guess every problem can be solved by blowing stuff up.
แล้วกูจะแล้วพอปาระเบิดแล้วผีมันก็จะวิ่งมาไงประเด็นไง มืดมากท่านผู้ชมเป็นอะไรที่มืดมากๆเลย ตรงนั้นมีของ แต่เหมือนทางนู้นจะมีทางไปต่อนะฮะโอเคเราไปเก็บของก่อน เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยลูกซองโอ้โห ลูกซองมีลูกไหมหนึ่งเก็บก่อนเอาอูซี่ออกมา ไอ้เชี่ย ไฟฉายกูว่ะ โอเคเชี่ยอยากได้ลูกซองว่ะ เอาปืนพกเก็บก่อนอันนี้อะไร ปืนอูซี่อูซี่คู่กูไม่ใช้แล้วกูใช้ลูกซองดีกว่า นี่ฮะโอ้โหปืนลูกซองจริงด้วยมึงมาเด็กมึงมาเด็กกูมีลูกซองไปเอียงเขาให้โอ้โห เหลืออีก3นัดเท่านั้น เอาละกูได้ลูกซองเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน ไม่เปี้ยง เอ้ยไม่ใช่เหลืออีกนัดเดียวไม่ใช่เหลือ3นัดเมื่อกี้กูพูดผิด โอเค ลงมา เชี่ย เอาปืนอื่นมาใช้ได้ไหมเนี่ยปืนพกก่อนแล้วกันนะ โอเค เอาล่ะขึ้นไปข้างบนกันครับโอ้โหที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ด้านซ้ายมีซอมบี้ หัวแตก น่ากลัวมากนะแถวนี้ เอาล่ะเราต้องเดินไปทางซ้ายใช่ไหม อ้าวลงไปไม่ได้แต่ลงไปทางนู้นได้นะฮะ อ๋อเนี่ยลงบันไดเจอแล้ว แต่นะ ตรงนี้มันอะไรเนี่ย ต้องการกุญแจอีกแล้วนะครับมันมีทางไปต่อทางนู้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงนู้นก่อนนะครับผมพอจะ
Wait a minute, is that
ดูอาณาเขตเดี๋ยวนะนั่นมัน
sunlight?
แสงอาทิตย์เหรอน่ะ
I had no idea I miss you, buddy.
โอ้ฉันคิดถึงนายจริงๆเลยแสงอาทิตย์แสดงว่า เนี่ยมันเป็นเส้นแบบนี้อาจจะเป็นลิฟต์ก็ได้นะครับ มีซอมบี้อยู่ข้างบนเต็มเลย โอ้อยู่ข้างล่างก็เยอะอันว่ากูปั่นไฟก่อนแล้วกัน
More light would be nice.
ปั่นไฟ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 เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย มืดเว้ยมืดเว้ยมืดโอ้โหมาแล้วนั่นไงนั่นไงเครื่องปั่นไฟทีเสียงแม่งอย่างดัง เอาเลยครับด้านซ้ายไม่มีมีแต่ด้านขวา โอเคนะ จริงๆผมอยากสำรวจด้านล่างมากเลยอ่ะ อาจจะมีของอะไรซ่อนอยู่ก็ได้นะฮะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น เชี่ยถอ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 ยโอ้ยเสียงอย่างเยอะ เออ ด้านขวาจะมาไหม ด้านซ้ายไม่มานะโอเคดูเหมือนว่ามันจะเดินได้ทางเดียวนะ แสดงว่าเรามองถูกนะ อยากไปสำรวจข้างล่างจังเผื่อมีของไง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นก่อน ไม่ต้องพยายามเล็งหัวก็ได้นะกระสุนเราเยอะอยู่ โอเคด้านซ้ายมาแล้ว มีอีกไหม เสียงจากข้างบนแน่เลยเพราะมันมีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเคใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจข้างบนเชี่ยเสียงอย่างดัง เอาล่ะเรามาดูข้างล่างก่อนนะครับเผื่อจะมีของให้เก็บนะ ทางนู้นไม่น่าจะมีอะไรมั้งน่ะกูไม่ไปดีกว่า ข้างล่างล่ะ โอ้ยเสียวครับบอกเลยเสียวสันหลังวับวาบ คือมันกว้างมาก เฮ้ยตรงนี้มีห้องว่ะ เสียงอยู่ข้างบน เฮ้ยเหี้ยโหนในห้อง เออหัวแตกซะอีห่า เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน มันเป็นประตูเปิดออกเหรอ ฮัลโหล มีใครอยู่ข้างในไหมครับ เช็คตู้เซฟก่อนนะฮะคือมันมืดมากๆเว้ยท่านผู้ชม เลือดกูนิดหน่อย กินก่อนกินก่อน ตู้เย็นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะปิดตู้เย็นดิ เชี่ยน่ากลัวมากบอกเลย part นี้อาจจะดูยากๆนิดนึงนะครับ เพราะมันมืดโอเคเราได้กุญแจแล้วกุญแจน่าจะเปิดประตูนู้น
Hey, got a key.
โอเค เก๊ะ กระสุนเฮ้ยกระสุนลูกซองเยี่ยม มีเกะล่างอีกไหม เชี่ยอย่ามานะมึง เอาละครับท่านผู้ชม ผมจะขยับเข้ามาตรงนี้นะฮะ ลูกเทนนิสไม่ได้เกิดประโยชน์เลยเอากระสุนมาแล้วกัน กระสุนแล้วก็อะไรวะเนี่ย ที่โต๊ะเอ้ยไฟแช็ก เดี๋ยวนะ โหไม่ติดให้หน่อยวะ เกะนู้นยังไม่ได้สำรวจข้างบนมีระเบิดโอเค ไปเก็บลูกระเบิดก่อน เก็บระเบิดเก็บระเบิด อุ้ยกระสุนลูกซอง เยี่ยม เกะชั้นสองขอกระสุนลูกซองอีกโอ้เอ้ยไม่เอากระสุนปืนพกดิกระสุนปืนพกกูมีเยอะแล้ว แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ อันนี้อะไรเนี่ย กระสุนอะไรวะอ๋อไฟแช็กเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยไฟแช็กเหมือนจะใช้ได้ เชื่อวะ ไม่ใช่นี่มันกระสุนไอ้เชี่ยเมื่อกี้เจอไฟแช็กอยู่ไหนวะ ตัวช่างแม่งกูไม่ใช้ละ เอาแล้วครับเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนั้นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหันทิศทางก่อนโอเค เดี๋ยวขึ้นมาได้ไปครับผม น่ากลัวมากบอกเลยชวบ แล้วคือกูเปิดแอร์ในนี้คือ
Okay, an elevator.
ได้บรรยากาศมากเหมือน 4D เลย คือแบบในเหมืองมันหนาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
That's my way out. Let's hope it still works.
โอเค เนี่ยดูเหมือนว่ามันยังจะใช้ได้อยู่นะครับพระเอกมันบอก น่าจะยังใช้ได้อยู่ข้างบนไม่มีซอมบี้เหรอ อะไรเนี่ย
All right, I'm gonna have to find a wrench to open this door.
เอาละ winch อีกแล้วเหรอเราต้องหาตัวหมุนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะเข้าไปกดลิฟต์จริงๆด้วยครับมันมีลิฟต์ทางขึ้นไปข้างบนนะเราต้องหาทางเอาไอ้เนี่ยที่หมุนน่ะมาเปิดตรงนี้เพื่อที่จะไป ต่อนะครับและนี่คืออะไร
Bet this thing powers the elevator.
อ๋อ
But it looks like it needs a handle.
มันต้องมีที่โยกลงอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะดึงลิฟต์ลงมาด้วยนะครับผม แล้ว อันนั้นคืออะไรวะน่ะ อันนี้มันสำรวจได้ครับ หมุนดิหมุนเล่นไปก่อน ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่มันจะไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมมันหมุนได้กลัวหมุนไปก่อนอะ <laughs> เอาละ เราจะไปหา2ชิ้นนะครับ ที่หมุนอย่างนี้วินช์แล้วก็ตัวสับสวิตช์ลงเพื่อให้ลิฟต์ลงมานะครับและทางที่เราน่าจะไปได้ก็คือทางนี้นะครับพอเราปั่นไฟแล้วมันมี ทางไปอยู่อีกแค่ทางเดียวเท่านั้น ทางลงอยู่ไหนวะ อ๋อทางลงอยู่ทางนี้โอเค มันมืดมากบอกเลยเกมนี้เล่นไม่ง่าย เอาละครับท่านผู้ชม เชี่ยต้องมีแน่ๆอ่ะเชื่อไหม ต้องมีแน่ๆอ่ะ มันต้องมีแน่ๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นั่นมันที่ดึงลิฟต์หรือเปล่า ใช่ไหม นั่นไง เชี่ยแล้วไปยังเข้าให้ ที่ดึงลิฟต์ครับท่านผู้ชม
Wait,
โอ๊ยเดี๋ยว
no. Fred, is that you?
เพื่อนนั่นนาย ใช่ไหม
Fred, what did you do this time?
นายมา ทำอะไรแถวนี้เยอะแยะ
You pissed someone off, huh?
เชี่ยกระสุนหมดแป๊บนึง reload ก่อน โอเค เดี๋ยวนะมันมีทางไปต่อหรือเปล่าคือสวิตช์อยู่ตรงนี้ เราสำรวจรอบๆก่อนนะฮะ ทางนี้มันเหมือนมีทางไปต่อเลยอ่ะ เนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย อ้าวทางตันซะงั้น เวรกรรม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับถอยออกไปก่อน ถอยออกไปก่อน แป๊บนึง แต่ตรงนี้มันสว่างว่ะ ไม่ใช่ว่ากูหยิบสวิตช์เนี่ยไม่ใช่ว่ากูหยิบสวิตช์มาแล้วพวกแม่งแห่กันออกมานะ เพราะงั้น เรายังไม่หยิบดีกว่าเนี่ยเตรียมกระสุนให้กูเยอะอย่างนี้ชัวร์เลยเนี่ย เอาเป็นว่ากระสุนนะอยู่ในกล่องนี้นะ ผมว่านะน่าจะเดาถูกจากประสบการณ์การเล่นเกมที่กูเล่นมาเยอะมากๆหยิบแล้วต้องโผล่เพราะงั้นเราจะไปสำรวจในนี้กันก่อนนะครับผม เราต้องหาวินช์ให้เจอ ไอตัวหมุนน่ะ อ้าวชิบหายทางตัน เดี๋ยวนะ ถ้างั้นเราเก็บแม่งเลยดีกว่าไหมเนี่ย เอาไหม เอาไงดีเก็บแม่งเลยดีกว่าวะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้แล้วนะเตรียมตัวนะโว้ยเตรียมตัวนะโว้ย ระเบิดมีแค่ลูกเดียวอีก เก็บมาแล้ว
Well, thanks, Fred.
เชี่ยกูถือปืนรอเลยแล้วกันนะ เฮ้ยระเบิดยา
God damn it, Fred. Did you have to bring your whole family?
นั่นไงมาแล้วจริงๆ ด้วย
What the fuck, man? Just trying to chill, you know?
บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม
Maybe you and me, just a little bonding time, little hang sesh, but no, you gotta bring the whole family.
มาแล้วโอ้โหเยอะเยอะ จริง
Come on, man. I'm just saying, I'm just like, you know, just want to chill.
เชี่ยยายา เออ เออ มา เฉยอย่างเยอะโอ้โหเยอะมาก เยอะจริงจัง ใจเย็นเดี๋ยวก่อน เชี่ย เชี่ยใส่ชุดก่อย ใจเย็นดิโว้ย กระสุนเหลืออะไรวะเนี่ย เชี่ยกระสุนหมดแล้ว ปืนพกปืนพกปืนพกอะปืนพก ปืนพกกูอยู่ไหนวะ ต้องใช้ปืนพกก็แหละท่านผู้ชม เลือดกูเหลือ61พอได้อยู่อย่าวิ่งอย่าวิ่งเชี่ยปืนนะปืนนะกลัวปืน เอ้ยปืนกูอยู่ไหนวะ เชี่ยไอ้เชี่ยปืนโอ้โห แม่ง ไฟฉายหยิบออกมาทำไม เอาไปฟาดซอมบี้เหรอโถ่เอ้ยแม่งโอ เค
What did you do this time?
เรามาเริ่มกัน ตรงนี้นะครับ
You pissed someone off, huh?
ท่านผู้ชมเขายังชั่วหน่อยกูถืออูซี่รอเลยแล้วกันปืนขวาคือกูคืออะไรไม่เอาระเบิดดิลูกซองใช่ไหม ปืนพกเก็บไว้ก่อนเอ้ยระเบิดกูต้องใช้ไง โอเค เรามาดูกันครับว่าเราจะเก็บอะไรได้บ้างนะฮะ กระสุนอูซี่กระสุนปืนพกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องเอามาใช้แน่นอนจริงๆเราโยนเอาไปไว้ตรงนู้นเลยก็ได้นะ เดี๋ยวอันนี้กระสุนอะไรเก็บไว้ก่อน กระสุนปืนพกใช่ปะโยนไปไว้ตรงนู้น ได้วะได้ใช่ป่ะมันเอามาใช้ได้โอเค โอเค โยนไว้ก่อนโยนไว้ก่อนตามแผนของเรานะครับเดี๋ยวมันจะวิ่งกันมาเตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวเลยนะ ลูกซองมือซ้ายอูซี่มือขวา159นัดกับ24นัดของลูกซอง ลุย มึงมา
Well, thanks, Fred.
กูถอดสลักระเบิดรอเลยมา
God damn it, Fred. Did you have to bring your whole family? What the fuck, man?
ไอ้เชี่ยไม่โดนใคร เลยโหแม่งวิ่งมาช้า
Just trying to chill, you know? Maybe you and me, just a little bonding time, little hang sesh, but no, you gotta bring the whole family.
แล้วกลัวปืนกลยิงเอาก็ได้อะ ด้านซ้ายไม่ มานะ
Come on, man. I'm just saying, I'm just like, you know, just want to chill.
เข้ามาเลยเพื่อน ใจเย็นอย่าพึ่ง กระสุนหมดอย่างไวบอกเลย ด้านซ้ายไม่มานะ ด้านขวามุดมาแล้วมุดมาเหรอไอ้เชี่ยใจเย็น กระสุนหมดอีกแล้ว กระสุนหมดไวมากบอกเลย ใจเย็น เดี๋ยวก่อนค่อยๆคุยกันด้านซ้ายโอ้โหด้านซ้ายก็มา เชี่ยเยอะ ด้านขวามาอีกวะ อย่างจะเราโอ้ยใจเย็น กระสุนลูกซองกระสุนลูกซองเหลือแค่12นัดเอง ยิงยากมากปืนกล ที่เหลือปืนพกล้าน อย่าวิ่งอย่าวิ่ง มา มีไหม เรือเหลือ98โอเคพอได้อยู่ เราต้องไปแล้วท่านผู้ชมต้องฝ่าไปแล้วเชี่ยไฟฉายมี ถอยก่อนไอ้เชี่ยไฟฉายอยู่ไหนวะ ป่าเอ้ย ต้องฝ่าไปท่านผู้ชม แล้วมันมืดด้วยตรงนั้นอะ ด้านหลังก็ตามมาอีก ไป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  ฝากไว้ โอเค โอ เค
Damn, that was a close call.
โอ้
But
ดูเหมือน ยังจะรอดกลับมาได้นะครับท่านผู้ชม
I got what I need.
โอเคบันไดทางขึ้นอยู่ไหน ทีนี้ เราต้องหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวหมุนตัวนี้นะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ไอเนี้ย ใส่ไปก่อนแต่ยังไม่ดึงลงนะครับต้องหาตัวหมุนก่อนประเด็นคือกูจะไปเอาที่ไหนวะเนี่ยตัวหมุนเนี่ย ในนั้นก็ไปมาแล้วถูกไหม ในนั้นก็ไปมาแล้วเดี๋ยวนะอ๋อนั่นไงอีกทางนึงอะที่เราได้กุญแจมาแล้วอะใช่ป่ะที่เรามาตอนแรกเลยอะเนี่ยที่เราไปได้กุญแจมาในออฟฟิศนั้นนะครับ โอเคเราจะเอากุญแจเข้าไปกัน โอ้โหแล้วทางอีกยาวไกลบอกเลยเอาวะ สู้เว้ย
Okay, I don't like the look of that.
กระสุนเหลือ
I have a flashlight though, so
137 นัด ลูกซองยังไง
let's do this.
ไม่ใช่อูซี่ ลูกซองฝั่งนี้หยิบได้ ลูกซองก็กระสุนหมดแล้วนะครับเหลืออีก30นัด ไอ้เชี่ยนี่กูไม่ใช้ได้ไหมเนี่ย ขอหยิบปืนพกก่อนโอ้โหเสียงข้างบนอย่างดังครับ โอ้โหโอ้โหด้านขวามี หนทางอีกยาวไกลบอกเลย เคลียร์เราเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอเค reload กระสุนรอเลย เสียงอะไรวะ ข้างหน้าน่าจะมีซอมบี้อีกนะครับ ตัวหมุนอยู่ ไหนจ๊ะโอ้เพื่อน
Oh, man. This tour sucks. I'll definitely file a complaint with customer service.
มันแย่มากเลยแบบนี้ ข้างหน้ามีซอมบี้ตัวหนึ่งเห็นอยู่แวบๆนะฮะ เข้ามาใกล้เลยเพื่อน มา แถวๆนี้นั่นไงมีโต๊ะอยู่ตรงนู้นก็น่าจะมี ของนะครับ ไปลงไปข้างล่างกัน โอ้โหเต็มไปหมดแล้วทำไมกูไม่เก็บกระสุนตรงพื้นมาวะ ตรงที่เราโยนไว้ไม่เป็นไรอีก200กว่านัดน่าจะเหลือๆนะครับ น่ายากเท่าไหร่ เข้ามาใกล้ดิเพื่อน กูหยิบของขากลับมาแน่นอนอะชัวร์ เตรียมตัววิ่งได้เลยจำทางไว้ด้วยแล้วกัน โอเคหัวแตก ข้างบนมีซอมบี้อีกใช่ไหมน่ะ นู่นไง หัวแตก ขึ้นไปข้างบนกันครับ
Huh. Hey, a winch.
โอเค
That came in useful before.
เราได้ winch แล้ว โอเคตรงนี้ดึงไฟ
Okay.
ได้
This baby's coming with me.
โอเคดึงไฟเชี่ยเหมือนมีเสียงคนเดินเลย โอเค ขอปั่นไฟก่อนแล้วกัน ซอมบี้จะตามมาไหมเนี่ยถ้าปั่นไฟเนี่ย โอเคครับผม ตรงนี้มีกระสุนอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ ใน shotgun เก็บไว้ก่อนอีกข้างหนึ่งอะ อีกข้างหนึ่งเป็นปืนนี้กูทิ้งเลยกูเอาปืนนี้ดีกว่ารัวกว่าเยอะ
Sweet.
โอเคกระสุนลูกซองเยี่ยมหน้ากากกูไม่ใส่แล้วไม่มีอารมณ์ใส่หน้ากากแล้วตอนนี้ หยิบแล้ว วิ่งไปทางนู้นทางนู้น ทางนู้น
Okay, can't get past here.
ไอ้เชี่ยทางตันไปไม่ได้
All right, I need to find another way.
เราต้องกลับไปทางเดิมเหรอวะ ทางนี้ไปได้มั้ง โอ้โหนี่ไงซอมบี้ตัวหนึ่งหยิบปืนพกได้ปะไอ้เชี่ยนี่ไม่ใช่ปืนพก อย่าเอาปืนพกมาก่อน โอ้โหหวัดดีเพื่อน เชี่ยกระสุนจะหมดดิวะไปเอียงหัวแตกเลือดเหลือ89พอไหวนะ โอเค ซอมบี้มีเยอะ เสียงไม้นี่ก็น่ากลัวเหลือเกิน อ้าวเชี่ยโดดลงไปไม่ได้เหรออ๋อได้ตกใจ เอาละเรารีบกลับไปทางเดิมของเราดีกว่า โอ้โหแล้วข้างหน้ามีซอมบี้ด้วยขากลับมีบอกแล้ว ไม่ยุ่งข้างล่างนะจ๊ะ ขึ้นบันไดดีกว่า ไอเชี่ยนี่มันทางไหนวะเนี่ยโอ้นี่มันทางที่เรามา เดี๋ยวก่อนงั้นเอาไอเชี่ยนี่ก่อน อีป้ามึงอยู่เฉยๆ บันไดนู้นนะฮะท่านผู้ชม โอเค เอาเลยครับ ตามมุกเกมถ้ากูใส่วิ่งมาแน่นอน ถือ shotgun รอเลยเดี๋ยวอะไรอะ ถ้ากูใส่ ผีวิ่งมาแน่นอน เอาละครับท่านผู้ชมตามมุกเกมถ้าผมใส่นะ ผีมันวิ่งมาแน่นอนเว้ย
Fits perfectly.
กูเก็บไฟฉายเลย
Thank you.
สลับมือกันเถอะสลับมือกันปืนเอาละหมุน หมุน หมุน ฮึบ ไม่มามันขึ้นได้ทางเดียวไงอ่ะกดสวิตช์มาแน่นอนเชื่อไหม
Needs power.
อ้าว อ้าว need power เฉยเลยไม่มีพลังงานกูจะไปเปิดพลังงานที่ไหนล่ะทีนี้ อ๋อตรงนี้ก่อนนะครับ
Okay.
โอเค
Power coming up.
power มาแล้ว โอเค
Finally.
เชี่ยลิฟต์กำลังลง มาเยี่ยม
So ready to get out of here.
นั่นไงโอ้โหมากันจริงด้วยครับถอยตั้งหลักยาวๆบอกเลยมาพร้อมสู้มึงมา เราตั้งหลักกันตรงนี้แหละท่านผู้ชม เชี่ยไฟอย่าดับดิวะ
Fred, nothing's ever easy. Why are you guys even coming down here?
เชี่ ย
This tour sucks.
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย มากันแล้วจ้าโอ้โหมากันอย่างเยอะกระสุนหมดอีก กระสุนปืนกลหมดแล้ว เอาปืนพกมา เฮ้ยลิฟต์มาแล้วไปแล้วครับไปแล้วลิฟต์ไป yes รอดไหมวู้ฮู้ yes
Hey, goodbye, you dusty mine.
เอ้ยเจอกันเพื่อน
Arrivederci, I won't be coming back.
กูรอดแล้วครับโอ้โหสุดยอด Oh my god โอ้ ในที่สุดเราก็รอดมาได้นะครับโคตรตื่นเต้นเลยเกมนี้คือต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ part นี้จะ cast ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือพากย์ไม่ดีเลยเพราะว่าเกมมันตื่นเต้นมากๆเลยใครที่ไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้า ขออภัยจริงๆที่พากย์ไม่ดีเลย สวัสดีครับผมบ๊ายบาย